ครัวทุลักทุเลสวัสดีครับ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำข้าวมันไก่แบบ New Normal เริ่มต้นด้วยหอมแดงกระเทียมจีนและกระเทียมไทย นำมาสับรวมกันแล้วพักไว้ ขิงนำมาหั่นเป็นแว่น ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย วันนี้เลือกใช้น้ำมันดอกทานตะวัน นำหอมแดงและกระเทียมสับผัดให้หอม นำขิงลงไปผัด จากนั้นนำข้าวหอมมะลิที่ล้างไว้แล้วลงผัด ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยน้ำตาลทรายและซีอิ๊วขาว ผัดให้ข้าวเปลี่ยนสีแล้วนำไปใส่ลงหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเตรียมหุงนะครับ วันนี้ใช้สันอกไก่เพราะว่าไขมันน้อย จากนั้นเติมน้ำซุป ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำเปล่าผสมผงปรุงรสรสไก่ ช่วงรอข้าวสุกมาทำน้ำจิ้มกัน เริ่มด้วยเต้าเจี้ยว ซอสหอยนางรม น้ำส้มสายชู น้ำกระเทียมดอง ซีอิ๊วหวาน น้ำตาลทราย ใส่เนื้อกระเทียมดอง ขิงสับ พริกซอย และกระเทียมสับจ้า คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสตามชอบ ข้าวสุกพอดีเลย หอมมากๆ มาจัดจานเตรียมเสิร์ฟกันนะครับ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ ไปทานก่อนแล้วนะ สูตรนี้ลองไปทำทานดูนะครับ รับรองอร่อยชัวร์ ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย สวัสดี